สิวิไลคืออะไรเอ๊ะทำไมมีทตกคนพูดถึงสิวิไลพูดถึงกล้วย300นะคะอะวันนี้นะคะครูตู่มีคำตอบค่ะสิวิไลนะคะคือแอปพลิเคชันสิวิไลมอลค่ะนะคะที่เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนพี่ลาพี่โชนั่นเองค่ะมีรายได้นะคะจากค่า GP สินค้าที่เรียกว่าค่าบริการการใช้แพลตฟอร์มหรือค่า GP นั่นเองค่ะเหมือนไลน์แมนเหมือนฟูดแพนด้าเหมือนลาเหมือนโชะแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยค่ะเรามีรายได้หลัจากค่า GP สินค้า ป่าวันนี้ค่ะส่วนผลระไม้ดิจิตอลหรือที่เราเรียกว่ากล้วยดิจิตอลกล้วยออนไลน์งบ300กล้วยแก้จนกล้วยปลดนี่สาร,ราพัดกล้วยนั่นแหละจ้ะที่ทุกคนเห็นตามหน้า Facebook นะคะตาม TikTok หรือแม้แต่ YouTube ค่ะมันคืออันเดียวกันที่เราเรียกว่าไอเทมแฮปปี้ฟุตีที่อยู่ในแอปพลิเคชันสิวิไลมอค่ะมันคือนะคะเครื่องมือผลิตเงินค่ะที่ผลิตวอลเชอร์ค่ะ วันนี้ในสิวิไลนะคะเราไม่ใช้เงินสดเรานําเทนก้าวสู่โลกอนาคตที่ไม่ใช้เงินสดค่ะการจับจ่ายใช้สอยในแอปพลิเคชันเราใช้สิ่งที่แทนว่างเงินสดที่เรียกว่าวอลเชอร์ค่ะ แล้วสามารถถอนออกมาได้ด้วยนะคะจากการมีรายได้ที่เรียกว่าพ็อกเก็ตนั่นเองเรามีกระเป๋าเงิน2กระเป๋านะคะกระเป๋าด้านซ้ายเรียกว่าวอลเชอร์เอาไว้ให้คุณช้อปปิ้งสินค้าในสีวิไลมอค่ะแล้วก็รายได้ที่เข้าจากพ็อกเก็ตให้คุณถอนเข้าบัญชีธนาคารออกมาเป็นเงินสด,สดเลยค่ะเข้าบัญชีธนาคารแล้วกด ATM ได้เลยแบบนี้นะคะปาวันนี้ตัว Happy f o o t y หรือสวนกล้วยดิจิตอลนะคะมันคือเครื่องมือที่จะผลิตวอลเชอร์ให้คุณ ให้คุณมีว v o เชอร์เอาไว้ช้อปปิ้งของกินของใช้อุปโภคบริโภคนะคะกะปิน้ำปลายาสีฟันได้ทุกอย่างรวมถึงนะคะรถยนต์บ้านคอนโดทองคำหรือแม้แต่คอร์สเรียนนะคะการทำประกรันการต่อภาษีรถอะไรมีหมดในสิวิไลเลยคะ่ะทุกคนนะคะแต่วันนี้คุณไม่ต้องใช้เงินสดคุณไม่ต้องควักเงินสดจากรายได้ประจำหรือจากเงินในกระเป๋าของคุณคะ่ะ Happy f o o t y เป็นเครื่องมือผลิต voucher ววให้คุณเอาไว้ใช้แบบฟรีๆค่ะเอาไหมคะ voucher ววฟรีๆค่ะให้คุณซื้อกินซื้อใช้เอาไว้จัดจ่ายใช้สอยได้เลยแล้วที่สำคัญยิ่งใช้ยิ่งงอกค่ะระบบนะคะผลิตเงนินให้คุณอัดชริยะค่ะด้วย AI นะคะเริ่มต้นที่แค่งบ300บาทในการนะคะซื้อริขสิตต้นกล้วยดิจิตอลในไอเทม Happy f o t y ของแอปพลิเคชันสีวิไลมอค่ะ ง่ายมากค่ะถ้าคุณนะคะคลิกลิงก์สมัครมากับคนที่ติดแฮชแท็กหนึ่กุลซือสิวิไลค่ะแล้วเขาเข้ากลุ่มเรียนรู้มาค่ะเราสอนวิธีการให้คุณหมดใช้แค่งบ300บาทนะคะในการคลิกปลูกต้นกล้วยดิจิตอลต้นแรกต้นเดียวต้นนี้ต้นเดียวตลอดชีวิตค่ะทำให้คุณมีไว้เชอร์เข้าตลอดชีวิต แรกคุณคลิกสมัครมาแล้วก็เข้ามาเรียนดูในกลุ่มเราสอนคุณหมดคะ่ะคุณไม่จําเป็นต้องไลฟ์สดไม่จําเป็นต้องอัดคลิปไม่เป็นออนไลน์ไม่เก่งออนไลน์ก็ทําได้แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความสามารถในงานออนไลน์ยิ่งดีค่ะ <S <S เพราะนั่นมันหมายถึงคุณจะทํารายได้ที่มากมายมหาศาลจากแฮปปี้ฟูตี้คนไม่เป็นคนไม่เก่งคนธรรมดาก็มีรายได้ได้ วนข้าซ้ําๆแบบนี้รายได้หลักพันหลักหมื่นต่อวันหาได้ที่สีวิไลรายได้หลักแสนต่อเดือนหาได้ที่สีวิไลจากคนไม่เป็นอะไรเลยแต่ถ้าคุณเป็นคนยิ่งมีความรู้ออนไลน์ยิ่งดีค่ะเพราะนั่นมันหมายถึงคุณจะมีรายได้ที่มากมายจริงๆค่ะวันนี้ใครสนใจนะคะจะมาสร้างรายได้นะคะกับแอปพลิเคชันสีวิไลมอ ะะให้คุณเคยกลิกลิงสมัครมาจากคนที่แชร์คลิปนี้ให้คุณได้เลยค่ะที่ติดแท็กหนึ่งหกคุณซื้อสี่ิัยนะคะแล้วขอเข้ากลุ่มเรียนรู้ด้วยค่ะเรานะคะมาเรียนรู้กันโอเคไหมคะใครรักการเรียนรู้อยากมีเงินนะคะเป็นนะคะเครื่องมือผลิตเงินให้ตัวเองในวันที่คุณอนาคตคุณอาจจะทำงานไม่ไหวแต่ ต้นกล้วยตัวนี้จะผลิตเงินให้คุณแล้วก็ส่งเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ด้วยนะคะแล้วมานะคะคลิกลิงเข้ามาค่ะครูตู่นิสาค่ะผู้นำโรโมเดล168กุญซือสีไรอินนี้ต้อนรับทุกคนค่ะ